รี มินารี มินารี Wonderful Wonderful อะไรสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ไม่ก็ไม่มีช่องอะไรก็ไม่รู้ ล้อเล่น Alozan Channel
เย้
วันนี้เรามาดูเรื่องมินาระเอ้ย
มินาไล
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
โอกานามิ
โอกานามิ
ไม่ใช่
ไม่ตอนแรก
มินาริ
ไม่ใช่
เอ้ยมานาริ
เดี๋ยวนะ
มารินา เอ้ยมารินีมารินี
ตอนแรกเราบอกว่าเราจะไปดูมารินีแต่จริงๆมารินีมันคือชื่อไทยไทยแต่จริงๆมันคือหนังเกาหลีเพราะฉะนั้นเรา เราจะมาดูหนังมารินี
มารินี
มารินี อันนี้ชื่อว่า วันนี้จะเป็น vlog ที่ไร้สาระที่สุดในชีวิตเพราะไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ถ่ายมาหมด เก็บไว้เป็นความทรงจำ
เก็บไว้เป็นความทรงจำให้
แต่มันก็ถึงเวลาละไปดูหนังกันดีกว่า จะออกมารีวิวให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับ
David, look! They're wheels! Wheels?
여기 대체 어디야?
집이지.
우리 새로 시작한다고 그랬잖아. 이게 그거야.
아빠는 big garden 하나 만들 거야.
What a wonderful day to be in the house of the Lord. If you're here with us for the first time, please stand. What a beautiful family. Glad you're here.
How's your daddy like that new farm? He growing things good, doing things right?
Yes.
미국 애들은 할머니랑 같이 방 쓰는 거 싫어한다던데.
But I don't like Grandma.
쟤는 안 그래요. 한국 애니까.
Grandma smells like Korea.
야, 뭐라고? Grandma smell?
우리 여기 있다간 망할 거야. 애들을 위해서라도 한 번 더 생각해 볼 수 있잖아.
애들도 한 번쯤 아빠가 뭔가 해내는 거 봐야 될 거 아니야.
비켜라 이놈아.
할머니는 진짜 할머니 같지 않아요.
할머니 같은 게 뭔데?
쿠키도 만들고 나쁜 말도 안 하고 남자 팬티도 안 입고.
We need to find water somewhere. If that soil ain't wet, we're gonna lose the crop.
결혼하면서 했던 말 기억나? 미국에 가서 서로를 구해주자고 했던 거.
기억해.
어이, pretty boy, pretty boy.
I'm not pretty. I'm good looking.
เป็นไงครับ มีนาลี มีนาล
มีนารี
ี
มีนารี
มีนาลี Wonderful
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 หนังเป็นไงบ้าง
โคตรหว่องเลยครับ
ต้องดูอ่ะ
เป็นหนังเป็นหนังเกาหลีที่โคตรหว่อง
จริง
คือแบบว่ามัน
ตอนสุดท้ายเด็ดสุดละ
ใช่ คือเป็นหนังเกาหลีที่ไม่ใช่หนังเกาหลีอะเป็นหนังเกาหลีที่ไม่ใช่หนังเกาหลีอะ
เป็นหนังเกาหลีที่ไม่ใช่หนังเกาหลีอะ
ไม่ใช่หนังเกาหลี
ช้าๆแบบมันเป็น
อืม
มันไม่ใช่หนังเกาหลีที่แบบว่าตัดแบบเยอะอะไรขนาดนั้นแต่แบบว่าเป็นหนังที่แบบ
อ่า
slow อะไรเงี้ยแต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะหนังเรื่องเนี้ย
อุ้ย
ถ้าพูดถึงว่า
ว่า
ตามภาษาเด็กฟิล์มแล้วอะถ้าหนังเรื่องเนี้ยให้เต็มสิบให้เท่าไหร่ เริ่มจากปั่น
เอ่อให้ เจ็ดจุดห้าครับ
ให้แปด
ให้ให้ให้ ไม่บอก
เอ้ยเฮ้ยไม่ได้
เราเล่น
เฮ้ย
<laughs> ให้เจ็ดให้เจ็ดเพราะว่านั่นแหละ
ว่าแบบง่วงมากหลับ
<laughs> ไม่อันนี้ก็คือ
หลับส่วนตัวง่วงอยู่แล้ว
เออทำส่วนตัวเพราะมันไม่ใช่เป็นหนังแอคชั่นที่แบบมันจะระเบิดเถิดเทิงอะ
มันไม่มีอะไรให้หวือหวาเลยเว้ย
เออ ไปไปดูเพื่อแบบเอาอารมณ์ของหนังจริงๆ
อืม
แต่แนะนำนะ เพราะว่าภาพสวย
ไปดูดซับมันมา
สุดๆสวยมากยอมยอมรับเลย
อย่าลืมไปดูนะ มีนาลี มีนาลี
มีนาลี
Wonderful
Wonderful
Wonderful ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
Wonderful
กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ไปละ บ๊ายบาย
บาย